เอาทีละ3ไม้เลย ทีละ3ไม้เลย มีความเผือกอร่อยเฮ้ยเดี๋ยวซื้ออีกอันนึง <laughs> เฮ้ยอร่อยจริงๆนี่คือของห่อเนี่ย พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยเป็นถ้วยแก้วด้วย โว้ว เอาแล้วนะครับ
ร้อนไหม
ร้อน แม่น้ำเจ้าพระยา รวมกันมาสี่สายปิงวังยมน่านหลั่งไหล
ทิ้งวังยมนานหลั่งไหลรวมสี่สายที่ปากน้ำโพ
โพสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้เราจะมากินอย่างเดียวเลยกิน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 แต่ตอนนี้เนี่ยไหนๆมานครสวรรค์แล้วเนี่ยเราต้องมาจุดนี้ตรงนี้เป็นจุดที่แม่น้ำสี่สายมารวมกันนะฮะกลายเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ด้านนู้นเลยเห็นไหมโอ้โห คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่จุดปลายสุดของแหลมตรงนี้นะฮะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยาที่เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าแม่น้ำสี่สายมาบรรจบกันเนี่ย ปิงวังยมน่าน สองข้างนี้มารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสายหลักของประเทศไทยเลยนะฮะจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น origin ของแม่น้ำของคนไทยนะฮะหล่อเลี้ยงคนไทยมายาวนานใครมานครสวรรค์อย่าลืมมาจุดนี้นะครับ คุณผู้ชมครับร้านแรกที่เราจะพามากินเนี่ยครับมานครสวรรค์ต้องมากินนี่เลยฮะข้าวต้มปลาเมืองชน <laughs> ก็จะเป็นข้าวต้มหัวปลาจากเมืองชนนะครับโอเคสั่งเลยแล้วกันผมเอาข้าวต้มปลา
ได้ไม่มีปัญหาหรอกจ้ะปลาเก๋าจ้า
อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาเก๋า
เล่นแม่งเลยป่ะ
เฮ้ยได้เหรอ
อันนี้ข้าวต้มกระเป๋า
ปลาเก๋าค่ะ
ปลาเก๋านะครับ ได้มาแล้วครับ
ค่ะได้เชิญค่ะ
อันนี้ผมอยากรู้จริงเลยว่านี่คืออะไรข่าใช่ป่ะ
ข่าค่ะ ข่าป่นจ้ะ
โอ้ชอบ
เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
มาแล้วนะครับข้าวต้มนี่อันนี้เป็นข้าวต้ม ปลาเก๋าแล้วก็กระดูกหมูนะครับ แล้วส่วนในนี้เป็นกาเป๋าอย่างเดียวฮะ
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าอย่างเดียวนะครับโหดูดิเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าน้ำจิ้มก็จะมีแบบเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะเดี๋ยวผมชิมน้ำจิ้มก่อน รสชาติเป็นยังไง น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสจัดเลยรสดีแล้วก็อันนี้เป็นข่า ถ้าใครกินข้าวต้มปลาเมืองชลเนี่ยก็จะรู้จักอันนี้อยู่แล้วนะฮะ ชิมหน่อย ก็จะซ่าๆนิดนึง ใส่ไปอร่อยมากเดี๋ยวผมใส่เลยแล้วขอชิมเลย นี่แน่ ว้าว ปลา ชิมปลาก่อน
ร้อนไหม
ร้อน ปลาสดมากฮะรสชาติดีเหมือนกินอยู่เมืองชลเลย กลืนน้ำลายอีกแล้วนะเราอะ <laughs> ดีฮะแต่ผม ขอแบบรสจัดเพิ่มขึ้นนิดนึง ใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนิดนึง เขาใส่พริกไทยเราชอบใส่พริกไทยเยอะๆ น้อย กินปลากินปลา มีลูกชิ้น
หมู
จริงไหมครับหมูจริงๆไหม
หมูจริงลูก
หรือเป็นแป้งฮะ อ๋อหมูขอโทษครับ
มัน มีผสมลูกมีผสมแต่น้อย
อ๋อมันมีผสมแต่น้อย
จ้ะ
คือหมูน้อยหรือแป้งน้อย
หมูลุงใส่จะเท่าๆกัน ใช่
ลูกชิ้นอร่อยมากเมื่อกี้เนี่ยแป้งล้วนๆเลยอะ
ใช่แป้งล้วน
ไม่ใช่หมูคุณยายต้องแก้ให้ผมสิ
ๆไม่ใช่หมูล้วนหรอกลูกถ้าหมูล้วนเจ๊ง
เห็นไหมจริงใจ
ใช่มีผสมลูก
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย
ใช่
หมูยอฮะหมูยอ
ยายเอาของดีมาขายนะลูกของแพงใช่แล้วยายต้องขาย10 บาทธรรมดาต้องขาย5
โอ้ ได้
บาท
อ๋อธรรมดาต้องขาย5 บาทแต่ยายขาย
ใช่
ขาย50
15 บาท
10 บาท10 บาทอ๋อจะให้ยาย15ไงเนี่ย
10 บาท ยังไงขอให้ขายดีๆนะครับคุณยายสวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าโชคดีโชคดีนะลูกโชคดีโชคดี
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดริมน้ำนะครับของจังหวัดนครสวรรค์นะครับแต่วันนี้เนี่ยเสียงดังนิดนึงเพราะว่ามีลิเกอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินดูว่ามีอะไรกินบ้างเจอร้านไหนน่ากินเราก็จะแวะกินเลยนะครับ ร้านแรกขายปลาหมึก หมูกรอบน่ากินมากเลยอะ หมูกรอบของจริงป่ะครับ ของจริงอะครับ <laughs> โหน่ากินมากเลยอะ หุยหุยเจอแล้วเจอร้านแรกแล้ว หมูเต๊ะฮะอันร้านนี้แหละอร่อยไม้ละ2 บาทเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เอาทานนี่ครับ ยืนกินเลยได้ไหม
ได้จ้า
ราดไปเลยฮะโอ้ทำไมถึงขายถูกอะครับ ทำไมต้องมากินร้านนี้ครับ
ก็ร้านนี้อร่อยคะ
ร้านนี้อร่อย
ค่ะ
20ใช่ไหม หุย ถูกมากเลยอะคุณผู้ชม ไม้ละ2 บาทอะ ถูกเกินไปปะ น้ำจิ้มมีความใสๆนิดนึงในคือน้ำจิ้มมันก็จะมีหลายแบบเนาะเป็นแบบถั่วแบบปั่นแบบ มีเนื้อโอ้ทำไมกินกลืนน้ำลาย <laughs> แต่นี่ใสๆนิดนึงเดี๋ยวลองกินเปล่าๆกันหนึ่งอัน หมูนุ่ม มีรสชาติหอม ดี เอาทีละ3 ไม้เลย ทีละ3 ไม้เลย โอ้ยน้ำจิ้มดีน้ำจิ้มหวานนิดนึง ดี คือพูดไม่ดีไม่ได้ <laughs> แม่ค้ายืนมองอยู่ <laughs> อร่อยอร่อย ไม้2 บาทถูกมากเลย ขอกินผักหน่อยกินผักแล้วเราจะรู้สึกสบายใจจะได้ไม่อ้วน ดีครับ2 บาทเอง ร่วมมากินเลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไปต่อ เจ้าเก่าเลยนะครับขายมา10 กว่าปีแล้วนะครับเดี๋ยวชิมให้ดูหน้าร้านเลยนะครับ ร้อนมากเลยนะครับกินไม่ได้ครับ มีความเผือกอร่อยเฮ้ยเดี๋ยวซื้ออีกอันหนึ่ง <laughs> เฮ้ยอร่อยจริงๆนี่ก็กินของห่อเนี่ย ร้านอยู่ริมน้ำเลยเดินมาเนี่ย แล้วเขามีหลายหน้าหลายไส้ มีเผือกมีอะไรบ้างนะ
ถั่วเหลืองถั่วแดงครับ
เผือกถั่วเหลืองถั่วแดง เฮ้ยร้านนี้ดีเลยใครผ่านมากินได้เลยนะฮะ ขนมเปี๊ยะนมสด ใช่ไหมครับ เอาเปี๊ยะสด <laughs>
เป็นอาหารเจได้เลยครับ
เป็นเจนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ เฮ้ยเจอแล้ว เจ๊ฮวยอยู่นั่นเอง นู่นหอยทอด แล้วเขาบอกว่าร้านอะไรวะ เจ๊สาวอะอยู่ตรงข้ามกับเจ๊ ร้านแรกเราก็จะเอาเบาๆพอนะครับเอาหอยทอดแมลงภู่พิเศษ
อ่ะ
นะครับ1ราคา60ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเป็นจาน60ถ้าเป็นกระทะพิเศษเนี่ยก็จะ80 ปริมาณก็จะมาก
อ๋อ เอา60พอแล้วก็เอาอีกอันหนึ่งก็คือเป็น หอยนางรมทอดกับกุ้ง
ค่ะ
1โอเคอันนี้เท่าไหร่
อันนี้จานละ60ค่ะถ้าเป็นกระทะก็80เหมือนกัน
60 เท่ากัน โอเคเดี๋ยวลอง2จานก่อนนะมาเบาๆกินเบาๆ
รับน้ำอะไรไหมคะ
เดี๋ยวเอาน้ำเปล่านี่แหละ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอชิมน้ำจิ้มก่อนนะน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นยังไงเนาะ ดูน้ำจิ้ม นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดครบรสนะฮะติดแอบหวานนิดนึงคนที่ชอบหวานน่าจะชอบเลยแต่ก็มีเผ็ดเปรี้ยว ขอชิม หนึ่งคำก่อน เอาแบบ เนี่ยจริงๆนะผมไม่ได้กินหอยนางรมมาเป็น10 ปีแล้วนะ แต่เพื่อคุณผู้ชมผมนำเต็มที่เลยนะฮะ มันแตกในปากอ่ะ แป้งกรอบแป้งมีรสชาติอร่อยมีความเผ็ดๆน่าจะเป็นพริกไทยของแป้งนิดนึงแล้วก็หอยสดมาก ดีกินกับน้ำจิ้มนี่ดี เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มนี้มันจะมีน้ำจิ้มอีก2อันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มหวานๆที่เราเคยกินกันแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่ เราขอชิม อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มทั่วไปอันเนี้ย ที่เราเคยกินกัน เป็นน้ำจิ้มไก่ก่อน น้ำจิ้มไก่ หวานเกินไป น้ำ <laughs> จิ้มไก่หวานเกินไป กินผักจะได้ไม่อ้วน คุณผู้ชมครับอร่อยมากเลยฮะหอยทอดเมื่อกี้เรากินหอยทอดไปแล้วก็หอยนางรมทอดกับกุ้งนะครับ นี่ผมอยู่กับคนสำคัญของร้านนี้เลยครับนี่คุณเจ๊ฮวยเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีมากๆเลยฮะที่มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์เจ้าของเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงขายดีครับคุณป้า
ป้าขายมา50 กว่าปีแล้วลูก
50 กว่าปีแล้วแสดงว่าคุณป้าอายุสัก52นะ
ค่ะ ตอนนี้ป้าอายุ70
โหดูแข็งแรง
ขายตอนอายุ 20 กว่า
อ๋อ20 กว่าแล้วทำไมถึงขายดีอย่างเงี้ย
ก็ลูก
คนต้องเยอะขนาดเนี้ย
ค่ะลูกค้าก็
ปากต่อปาก
สะสมมาค่ะปากต่อปากแล้วก็คนกรุงเทพมามั่งอะไรมั่งต่างจังหวัดมาก็ต้องแวะค่ะ
แล้วของเรามันเด่นตรงไหนครับ
เด่นตรงที่ว่าของเราของสด
ของสด
ค่ะแล้วก็ผมใหม่ทุกวัน
ก็คือขายหมดทุกวันว่างั้นเพราะฉะนั้นมันก็จะสดทุกวัน
หมดทุกวันค่ะหมดทุกวัน ใช่ค่ะ
แล้วแป้งอ่ะมันต่างจากที่อื่นไงครับ
แป้งของเราเหรอทำมีเครื่องนวดค่ะให้นิ่ม อะ
ต้องนิ่มก่อนแล้วค่อยมาละลายน้ำ
ใช่ๆบางเจ้าเนี่ยเขาแค่ละลายน้ำเฉยๆแล้วก็ทอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแข็ง
อ๋อ กรรมวิธีในการทำแป้งก็จะแตกต่างจากเจ้าอื่นเพราะฉะนั้นในนี้คือเคล็ดลับความอร่อยนะครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ใครมานครสวรรค์นะครับ อย่าลืมมาร้านนี้เลยอยู่ตรงไหนครับคุณป้า
อยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะลงสะค่ะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ขึ้นสะพานเดชามานะคะแล้วเลี้ยวขวานะตรงมาเลยอย่างเดียวค่ะ
ตลาดริมน้ำเลยนะครับใครมาก็มาแวะทักทายคุณป้าได้นะครับยังไงขอบคุณคุณป้ามากนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะลูกขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครั บ ออกจากร้านเจ๊หวยมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงกันข้ามกันเลยฮะก๋วยเตี๋ยวหมูไก่นี่เจ๊สาวป้าสาวเนี่ยนะครับ ร้านนี้ก็เขาบอกว่าต้องกินเดี๋ยวเราไปกินกันเดี๋ยวกินให้ดูป่ะ มันคืออะไรก๋วยเตี๋ยวหมูไก่ คนเยอะมาก มาแล้วนะครับนี่ก๋วยเตี๋ยว หมูไก่ลูกชิ้นปลาเราสั่งเส้นเล็กพิเศษรวมทุกอย่าง ร้านป้าสาวนี่ <laughs> นี่ดูก่อนดูก่อนโหเยอะมากเลย รวม <laughs> มีอันนี้ด้วยว่ะกากคอลลาเจน เดี๋ยวลองน้ำซุปก่อนลองน้ำซุปก่อน น้ำซุปกลมกล่อมเหมือนเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวโบราณโบราณที่ รสชาติแบบโบราณโบราณนิดนึงดีดีมีความมันๆนิดนึง ลองหมูลองหมูลองหมูหมูดูแบบเด้งมากเลยชิ้นใหญ่มาก ในชามนี้หมูเยอะมาก หมู มีความหวานในตัวอร่อย อร่อยเด้ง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  อ๋อ ลองไก่ลองไก่ เนื้อกินด้วยกันท่าทางจะดีว่ะ ลองไก่ลองไก่ ไม่เคยกินอย่างนี้มาก่อนเลยนะ หมูไก่รวมกันแล้วใส่ชิ้นปลา ไก่ก็โอเคไก่ก็คือไก่ เดี๋ยวลองกินกับเส้นแล้วก็กับลูกชิ้นปลา เส้นเล็ก เส้นเล็กดูซิว่าจะเป็นแบบ อัลเดนเต้หรือเปล่า เราต้องกินภายในคำเดียวนะฮะ โว้ เอาแล้วนะครับ ร้อนฮะ <laughs> ส่วนตัวผมว่าเส้นลวกนิ่มไปนิดนึง น้ำซุปอร่อย หวาน หมูอร่อยไก่อร่อยลูกชิ้นปลา อยู่ตรงส่วนไหนของปากก็ไม่รู้เรื่อง แต่โดยรวมแล้วดีฮะดีฮะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันร้านต่อไป จะกินต้องได้กินนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเปียกไอศครีมลอดช่องรวมมิตรทับทิมกรอบ
ชื่อยาวจัง
<laughs> อ่านให้มันครบฮะ ร้านนี้อะไรอร่อยครับ
กะทิขายดีสุด
กะทิขายดีสุด
ค่ะ
งั้นเอาไอศครีมกะทิใส่ลอดช่องตามนั้นเลย
แต่กะทิหมด
ใช่ป่ะ อ้าว แล้วพูดทำไมเนี่ย
แต่หมดค่ะ
เสียใจนะ
เหลือวานิลาชาเย็นชาเขียวช็อกโกแลตมะนาวสตอ
เมื่อกี้ตอนเดินมาก็ไม่จองไว้ก่อนไง
งั้นเอา งั้นเอาวานิลาใส่ลอดช่อง
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาชาไทยใส่แปะกล้วย ใส่ลอดช่องแล้วใส่อย่างอื่นเพิ่มอีกได้ไหมอ่ะ
ได้อีกหนึ่งอย่างค่ะ
งั้นเอาใส่เผือก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ใส่
ชาไทยใส่แปะก๊วยกับอะไร
แปะกล้วย ใส่อะไรอีกดี ใส่ ลูกชิดแล้วกันครับ ไป นี่เมื่อกี้เรากินข้าวมาแล้วนะฮะเราก็ต้องมากินหวานนิดนึงกินสลับกันไปสลับกันมาเหมือนพี่เกี้ยนะครับ <laughs> เมื่อกี้เขาบอกว่าที่ขายดีก็คือไอติมกะทิแต่ไอติมกะทิหมดเนาะเราก็สั่งเป็นวานิลาแทนใส่ลอดช่อง ลอดช่องเนี่ยมันลักษณะน่าจะเป็นเหมือนลอดช่องสิงคโปร์ เดิบๆอย่างนี้แล้วก็อันนี้เป็นไอศครีมชาไทยกับแปะก๊วยนะฮะ
ตามตูดไหม
เดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวชิมอันนี้
โอ้ ตามตูดไหม เสียหมดอาหารวอลเลรี่
นี่เคยกินอย่างเงี้ย มันก็เข้ากันนะ รสช่องดีรสช่องเหนียวเหนียว หนุบหนุบ เป็นรสช่องสิงคโปร์หนุบหนุบ หวานกำลังดีไม่หวานมาก โอเคเลย ลองชิมอันนี้ลองชิมอันนี้ ใส่แปะกล้วยใส่แปะกล้วยด้วยอ่ะ25 บาทโอ้โหถูกเนาะ ชาไทย มีความหอม หอมชา แปะกล้วยก็โอเค หวานไม่มากหวานกำลังดี เฮ้ยดีเลยร้านเนี้ย ถ้ามาต้องมากินนะฮะเดี๋ยวขอกินก่อน เดี๋ยวขอสั่งเพิ่มดีกว่า ชอบอันเนี้ย <laughs> ชอบอันเนี้ยเดี๋ยวขอกินก่อนนะฮะ ขอกินเผือกด้วยขอกินเผือก นี่ฮะร้านสุดท้ายครับเราขอเป็นร้านสุดท้ายเมื่อกี้เดินไปสุดนู้นแล้วต้องเดินกลับมาตรงนี้เพื่อที่จะมากินตรงนี้นะครับ เราจะกิน เขาเรียกว่าอะไรอะโตเกียวยักษ์นายเจ เมื่อกี้เรากินข้าวกินข้าวกินหวานกินหวานอันนี้ก็ต้องจบด้วยข้าวไหม ข้าวไหม กะเพราไก่ไข่ดาวไหม <laughs> เพิ่มชีสอร่อยไหมกรุณาให้เกียรติท้องพี่ด้วยเมื่อกี้พี่ไปกินมาเยอะมากเลยเอาเป็นกะเพราไข่ดาวชีส
เพิ่มชีสอร่อยมากเลย แป้งมีวานิลา
แป้งดำ
ไอไซส์ M เนี่ยใส่2ช้อน
ใส่2ช้อน
แล้วเวลาจะหมุนก็คือ
ต้องหมุนอย่างนี้
ต้องครับ <laughs> ไม่ได้กินแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็คือดึงขึ้นลงก่อน
ดึงขึ้นลงก่อน
แล้วก็ ค่อยบานออก
ดึงขึ้นลงอย่างนี้
เยี่ยม
แล้วค่อยบานออก โอเคเดี๋ยวลองฮะดูว่าจะสำเร็จไหมฮะ ถ้าไม่สำเร็จก็แค่จ่ายตังค์ ใช้ได้ไหมครับ
อันนี้จะเป็นไซส์ S ไซส์ S ของหน้าเขา ยังไม่ถึง M
เอาแค่นี้แหละ อย่างนี้เว้ย แล้วก็ยิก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 อย่างเงี้ย คือเป็นคนที่มีพรสวรรค์น่ะ ที่สุดแล้วอะ ดูดิก็ไม่ได้ต่าง กันมากฝากร้านหน่อยครับระหว่างรอแป้งสุก
ครับ อันนี้ก็เรียกว่าโต
ถอดก็ได้ถอดก็ได้
นี้เรียกว่าร้านโตเกียวยักษ์นายเจนะครับ อันนี้ก็เป็นสาขาของนครสวรรค์มีเจ้าเดียวครับ
มีเจ้าเดียว
จังหวัดละหนึ่งที่
อ๋อขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขายตั้งแต่ 4:30 ถึง สามทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มประมาณนี้ครับ ครึ่งหนึ่งครับ
ยังไม่ถึงครึ่งยังไม่ถึงครึ่ง ฮะ
มือซ้ายจับอันนี้
แล้วก็กดครับ แตกแล้วครับ ร้อน เสร็จแล้วครับ เย้ เอาละฮะคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับกับวันนี้ One Day Eat นะครับเพิ่งเป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะที่กินเยอะขนาดนี้จริงๆแล้วตามรอยพี่เกี้ยมานะฮะพี่เกี้ยแซบขอบคุณพี่เกี้ยแซบด้วยนะฮะผมตามรอยพี่เกี้ยมาตลอดริม <laughs> แม่น้ำเลยนะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะดูว่าผมจะไปกินที่ไหนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ผมต้องกลับบ้านแล้วฮะไปนอนแล้วครับ บ๊ายบายลาก่อนนะฮะ <laughs> ลาก่อนเลยฮะ